วันนี้ก็เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันพระ ก็ หวังว่า ญาติโยม ที่เป็นชาวพุทธ พวกเราที่เป็นชาวพุทธทั้งหลาย ก็คงไป สั่งสมบุญของเราด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้นำ ภัตตาหารหวานข้าว ไทยธรรมต่างๆ ไปถวายแด่ ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมที่วัดข้างบ้านกันนะจ๊ะ วันพระนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะเราเป็นชาวพุทธ ควรจะให้ความสำคัญ เหมือนกับสมัยปู่ย่าตายายของเรานะ ให้ความสำคัญมาก พอถึงวันพระ จะไม่ทำอะไรกันเลยนอกจากไปทำบุญอย่างเดียว และบุญที่ทำนี่ท่านทำกันทั้งวันเลย เรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุสิบ เดี๋ยวเราลอง มาช่วยกันทบทวนดังๆกันนะจ๊ะ
ศูนย์ เจ็ด สอง บุญญกิริยาวัตถุสิบประการ หนึ่ง ทานมัย บุญสำเร็จจากการให้ทาน สอง ศีลมัย บุญสำเร็จจากการรักษาศีล สาม ภาวนามัย บุญสำเร็จจากการเจริญภาวนา สี่ อปัจจายนมัย บุญสำเร็จจากการประพฤติถ่อมตน ห้า ไวยาวัจจมัย บุญสำเร็จจากการช่วยเหลือในกิจที่ชอบ หก ปฏิทานมัย บุญสำเร็จจากการให้ส่วนบุญ เจ็ด ปตานุโมทนามัย บุญสำเร็จจากการอนุโมทนาส่วนบุญ แปด ธรรมสวนมัย บุญสำเร็จจากการฟังธรรม เก้า ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จจากการแสดงธรรม สิบ ทิฏฐุชุกรรม บุญสำเร็จจากการทำความเห็นให้ตรง
สิบประการนี้แหละจ้ะ ที่ปู่ย่าตายายของเราทำกันทุกวันพระ เดี๋ยวนี้เนี่ยพอลูกหลานเหลนโหลนของท่าน บางส่วนก็ทำตามนั่น บางส่วนก็ไม่ได้ทำ บางส่วนก็ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้มีความรู้เลยเนี่ย นี่อันตรายนะจ๊ะแล้วก็น่าเสียดายด้วย อันตรายในการดำเนินชีวิต กับน่าเสียดายที่สิ่งดีๆเหล่านี้ที่ปู่ย่าตายาย ท่าน สร้างวัดขึ้นมา มีวัตถุประสงค์ ที่จะให้ลูกหลานได้ดำเนินรอยตามท่านโดยท่านเป็นต้นบุญต้นแบบเนี่ยมันจะสูญพันธุ์ไป มันจะสูญหายไปทีเดียวซึ่งอานิสงส์สิบอย่าง อาการกระทำบุญสิบอย่างมันมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะจ๊ะ ที่เกี่ยวกับชีวิตในอนาคตของเราในภพเบื้องหน้าทีเดียวแหละ เป็นสิ่งที่ เราจะต้องศึกษากันเอาไว้ให้ดีสิบอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันอีกสักนิดหน่อย ทานมัยบุญสำเร็จจากการให้ทาน คือบุญที่เกิดจากการให้ข้าวน้ำผ้ายานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นั่งที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ ได้ให้ในสิ่งเหล่านี้นะจ๊ะ ไปถวายในเนื้อนาบุญ ให้อย่างไรก็ได้อย่างนั้น ซึ่งจะต้องอธิบายกันอีกยาวทีเดียวแหละ ให้อย่างไรเราจำง่ายๆก่อนให้อย่างไรได้อย่างนั้น และยังได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ อีกห้าอย่าง นอกเหนือ จากที่ให้อย่างไรได้อย่างนั้น อย่างให้ประทีปโคมไฟเนี่ยมันก็ให้จักษุให้การมองเห็น แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเราก็จะมีดวงตาที่สดใส มีผิวพรรณวรรณะมีดวงปัญญามีธรรมจักขุอะไรอย่างนี้เป็นต้น สิ่งที่เราได้ให้ไปนี่แหละ ให้ที่อยู่ที่อาศัยเราก็จะได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีๆที่ประณีตยิ่งขึ้น อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ซึ่งเราจะมาค่อยๆเจาะรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ศีลมัยบุญสำเร็จจากการรักษาศีล คือการรักษากายและวาจาให้เรียบร้อยไม่ทำให้ทั้งตนเองและคนอื่นเดือดร้อน เรียงตามลำดับคือตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้น แต่ถ้าเป็นวันพระเนี่ย จะนิยม ถือศีลแปด ถืออุโบสถศีลกัน ซึ่งอานิสงส์ของศีลนั่นน่ะ โดยย่อคือทำให้ รูปงาม อยากสวยก็ต้องรักษาศีลรูปร่างงดงามแข็งแรง มีลาภอันประเสริฐเกิดจากการไม่มีโรค อายุจะยืนยาวทีเดียว ซึ่งมันไม่มีในคำสอนของศาสนาอื่น หรือความเชื่ออื่น เพราะว่า ความเชื่ออื่นไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อว่า ตายแล้วสูญมั่งเชื่อว่าตายปุ๊บ ไปสวรรค์เลยอะไรอย่างนั้นไปเสวยสุขกันเลยเนี่ย อมิตภะอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นมันไม่หมู แต่นี่เชื่อเรื่องการกระทำเพราะฉะนั้น ก็จะศึกษาว่าเมื่อเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเราจะดีไซน์ชีวิตในอนาคตของเราอย่างไร ก็มีเส้นทางบุญเนี่ยสิบทางนี่แหละ เป็นทางที่จะออกแบบชีวิตของเราต่อไปในอนาคต ซึ่ง ตรงนี้นี่ เป็นสิ่งที่ ถือได้ว่าปลอดภัย safety first อันนี้ ปลอดภัยไว้ก่อนนี่ไม่ว่าจะมีความเชื่อใดๆก็ตามเนี่ยอย่าลืม ความดีสากลที่ทุกคนทำได้คือบุญญกิริยาวัตถุสิบประการนี่แหละ ทำไปเถิด สมมุติว่า ไปอยู่บนสวรรค์เลยก็โอเคก็ดี แม้ยังไม่รู้จักสวรรค์นะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปอยู่สวรรค์อ่ะ เรามีอย่างนี้รองรับอยู่เห็นไหมจ๊ะ รองรับกันอยู่เนี่ยที่จะอุ้มชูให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆไปสวรรค์กันจริงๆเลย แล้วยังส่งผลไปในภพเบื้องหน้าอีกภาวนาใหม่บุญสำเร็จจากการเจริญภาวนา คือบุญที่เกิดจากการนำสมาธิทำจิตให้สงบนิ่งหยุดในอารมณ์ที่เป็นกุศล เช่นเจริญพุทธานุสติตามระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น จำง่ายๆว่าภาวนาใหม่นี่เป็นเหตุให้มีดวงปัญญา ฉลาด แทงตลอด ทั้งทางโลกธรรมธรรม รู้วิธีการที่จะดำเนินชีวิต ให้ถูกต้องไม่ผิดพลาด มีสุขทั้ง ในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต อปจายนามัยบุญสำเร็จจากการประพฤติถ่อมตนคือบุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ที่เจริญกว่าคือมีคุณธรรมหรือมีอายุมากกว่าเราก็เป็นการลดมานะทิฏฐิในตัวเรา จะทำให้เกิดในตระกูลสูงเห็นไหมจ๊ะ ซึ่งไม่มีคำสอนใดๆในความเชื่ออื่น ที่จะสอนทำยังไงจะไปเกิดในตระกูลสูงไม่บอกเพราะเขาไม่เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเอตองเนี้ยอันตราย แต่ว่าตราบใดยังมีเชื้อแห่งการเกิดก็ต้องเกิด เหมือนมะม่วงนี่มันยังมีเชื้อการเกิด กินเนื้อเสร็จเอาเม็ดไปปลูกอ้าวงอกอีก เป็นต้นมีลูกออกมาใหม่เอาลูกของต้นนั้นกินเนื้ออีกเอาเม็ดไปปลูกอ้าวงอกอีก มันยังมีเชื้อ แต่บางเม็ด มันไม่มีเชื้อแห่งการงอก ปลูกไม่ขึ้น มันมีบางอันแค่นั้นเองคือพวกที่หมดกิเลสแล้วสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษไปแล้วไม่มีเชื้อแห่งการเกิดนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ทั้งต้นนี่งอกหมด เห็นไหมจ๊ะ มันมีอานิสงส์ ไวยาวัจจมัยบุญที่เกิดจากการช่วยเหลือในกิจที่ชอบ คือเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลืองานส่วนรวมที่เป็นกุศล นี่ก็เป็นทางมาแห่งบุญ และบุญนี้เนี่ยมันส่งผลในอนาคตชีวิตในอนาคต จะทำอะไรก็จะมีคนแห่กันมาช่วย ช่วยกันไปเลยเนี่ยเอาเบอร์นี้ลงเบอร์นี้อะไรต่างๆนี้ ไปช่วยกันทำกิจการงานต่างๆเห็นไหมจ๊ะ ปฏิทานามัยบุญสำเร็จจากการให้ส่วนบุญ คือบุญที่เกิดจากการอุทิศส่วนบุญให้ผู้อื่น มันก็จะมีอานิสงส์ถึงที่เรามั่ง เห็นไหมจ๊ะคนก็จะนึกถึง แม้เรา ละโลกไปแล้วเออ ต้องให้ หรือ เรามาเกิด พอเขามีของ ต้องเอาไปให้จะนึกถึง ไอ้ตรงนี้ก่อนเลยแหละนี่นะ มันมีอานิสงส์นะ ที่จะดึงดูด ใจของคนอื่นให้ระลึกนึกถึงเรา ปัตตานุโมทนามัยบุญที่เกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญ คือบุญที่เกิดจากเมื่อเห็นหรือทราบว่าใครเขาทำบุญเราก็พลอยชื่นชมอนุโมทนาบุญนั้น นี่ก็เป็นทางมาแห่งบุญของเรา เวลาบุญส่งผล เมื่อเราประสบความสำเร็จอะไรก็ตามเขาจะดีใจปีติ ชื่นชม เนี่ยอย่างเมื่อวานนี่เห็นไหมจ๊ะ ชื่นชมกันไปสนุกสนานเลยบุญบันเทิง ก็เพราะได้กระทำปัตตานุโมทนาใหม่มาในอดีต วันนี้ก็ถึงได้ชื่นชมนี่ไง ธรรมสวนามัยบุญที่เกิดจากการฟังธรรม คือบุญที่เกิดเมื่อเราฟังธรรมได้รู้ว่าสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นอกุศลสิ่งใดเป็นบุญสิ่งใดเป็นบาป นี่ก็เป็นทางมาแห่งบุญและบุญนี้ก็จะทำให้เราฉลาด ฉลาด ในการดำเนินชีวิตได้เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ จะมีผล ให้เราได้เข้าถึงธรรมภายใน ธรรมเทศนามัยบุญที่เกิดจากการแสดงธรรม คือบุญที่เกิดจากการขยายแสงสว่างแห่งธรรมะไปสู่ใจผู้อื่น ทำให้เราพลอยสว่างไสวไปด้วย คือเราไปบอกเรื่องดีๆอะไรต่างๆ ก็ถ้าเราไปชวนคนอื่นให้กระทำความดี เวลาเรามาเกิดนี่เราจะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมีของเรา แล้วเราก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงดีๆเยอะทีเดียว นี่นะจ๊ะ สิบทิฏฐุชุกรรมบุญที่เกิดจากการทำความเห็นให้ตรง คือบุญที่เกิดจากการปรับความเห็นให้ถูกต้อง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือเชื่อว่าบุญบาปมีจริงนรกสวรรค์มีจริงเป็นต้น บุญนี้ก็จะทำให้เรามีความเห็นถูก ถูกกันไปทุกๆชาติเลยความเห็นถูกนำมาซึ่งความคิดถูกพูดถูกทำถูก อะไรก็ถูกๆกันทั้งนั้นแหละถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะนำเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์และไปนิพพานในที่สุด สิบอย่างนี้ปู่ย่าตายายของเราสั่งสม ทุกวัน เน้นวันพระ วันพระนี่ท่านจะเน้น ถ้าวันธรรมดาก็ทำปกติ แต่วันพระนี่จะครบถ้วนบริบูรณ์เลย เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนโหลนท่านนี่พอถึงวันพระต้องให้ ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เราทำก็เพื่อตัวเราแล้วจะคิดว่าทำให้ใครก็ตามแต่เวลามันได้มันได้ที่เรา ไอ้ตรงนี้เป็นหลักวิชาที่เราจะต้องศึกษาไว้ แต่สำหรับพุทธบุตรก็จะต้องนึกคิดตรวจตาดูว่าทุกวันพระ เราเป็นพระหรือยัง เราคิดแบบพระหรือเปล่า พูดแบบพระหรือเปล่าหรือทำแบบพระหรือเปล่า เรามีความปิติภาคภูมิใจในความเป็นพระเราแล้วหรือยังอันนี้ก็จะต้องมาตรวจตา เราได้อยู่ในฐานะเป็นเนื้อนาบุญหรือเปล่าอายุพระศาสนาไหม ในการทบทวนสิกขาบทของเรา ให้ดี ถ้าหากว่าเราเป็นได้อย่างนี้เราก็จะได้มีความปิติและภาคภูมิใจทีเดียว แล้วก็จะเป็นต้นทาง ไปสู่สวรรค์และนิพพานของเราต่อไป เพราะนั้นทุกวันพระเรามาทบทวนชีวิตสมณะกัน วันนี้เอาของ กัมพูชา
ចេញពីផ្ទះដូចសត្វចាកបង្កង កុំបារម្ភពេលលាចេញមក សាងជីវិតឲ្យផុតទុក្ខសោក ហើយស្វែងរកតែផលព្រះនិព្វាន មានជីពរសម្រាប់គ្របតែបីយ៉ាង ចិនភ្លឺស្វាងទាំងយប់ថ្ងៃគ្រប់ជំហាន បាំងរិងខាប្រាំបីយ៉ាងដែលលោកមាន ហើយប្រុងទៀននៅចង្ហាន់សាធុជន វឹកខ្លួនធនហេវបំពេញតបាំង ទាំងគុណខាងវិបស្សនាគ្រប់ច្បាប់ក្បួន ស្រឡាញ់ធម្មំវិញនៃជាងជីវិតខ្លួន ដរាបជួមជួនគឺឈ្នះមៀ។
ចេញពីផ្ទះដូចសត្វចាកបងកងចាកបងកងកុំបារម្ភពេលលាចេញមកលាចេញមកសាងជីវិតឲ្យផុតទុក្ខសោកទុក្ខសោកហើយស្វែងរកតែមង្គលព្រះនិព្វានមានជីពរសម្រាប់គ្របតែបីយ៉ាងចិនភ្លឺស្វាងទាំងយប់ថ្ងៃគ្រប់ជំហានបាំងរិញខាប្រាំបីយ៉ាងដែលលោកមានហើយប្រងទៀននៅចង្ហាន់សាធុជនចេញចារិតបំពេញប្រយោជន៍ដល់សត្វលោកដល់សត្វលោកបំបាត់ទុក្ខសោករកក្នុងចិត្តសត្វក្រុមគ្រាសត្វក្រុមគ្រាដោយព្រះអាទិត្យកំចាត់ងងឹតក្នុងមេឃីមនុស្សរាល់គ្នាបានសុខចម្រើនដោយធម្មកាយនេះគឺជីវិតសមណៈសមណៈដែលបរិច្ចាគកាយចិត្តនាំថ្វាយនាំថ្វាយបូជាអង្គព្រះសម្មាទាំងជីវិតចិត្តកាយគឺដល់ថ្ងៃចុងក្រោយគឺឈ្នះមាឈ្នះចេញពីផ្ទះដូចសត្វចាកបងកងចាកបងកងកុំបារម្ភពេលលាចេញមកលាចេញមកសាងជីវិតឲ្យផុតទុក្ខសោកផុតទុក្ខសោកហើយស្វែងរកតែមង្គលព្រះនិព្វាននេះគឺជីវិតសមណៈសមណៈដែលបរិច្ចាគកាយចិត្តនាំថ្វាយបូជាអង្គព្រះសម្មាទាំងជីវិតចិត្តកាយគឺដល់ថ្ងៃចុងក្រោយគឺឈ្នះមា